สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้สิพามาชมสวนเด้อพี่น้อง ชมสวนหน่อยพี่น้องมีหยังมาอวดมาเบิ่งนำกัน เกษตรพอเพียงเมืองนอกพี่น้อง อันนี้ก็เก็บอยู่ข้างหัวเด้อพี่น้อง แน่เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเด้อ อยู่เมืองอยู่เมืองนอกก็เลี้ยงกบเด้อจ้า แต่ว่าบ่กินดอก มันน้อย อันนี้ผลงานจ้ากระเทียมเก็บแล้ว เนี่ยแหละพี่น้องกบน้อยข่อย เลี้ยงไว้มันออกแม่แพร่ลูก มันกบหรือเขียดล่ะพี่น้องแนวนี่ ถ้าว่าเขียดคือตัวใหญ่แต่เขียดอีโมเนาะมันอ้วนมันสมบูรณ์เนาะ มาชมสวนหน่อยพี่น้อง สิพาไปเบิ่งข้างบักทั่วข่อยเป็นตะหัวตะหัว เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องข้างบักทั่วข่อย ข่อยบ่มีข้างข่อยก็เอามาปลูกใส่ต้นไม้โลดให้มันเลื้อยขึ้นนำต้นไม้ กับพอได้ตำอยู่เด้อแก้ขัดอยู่พี่น้อง กินนำบ่ทันอยู่เด้นี่มันใหญ่มากนี่มันใหญ่มากนี่เก็บสี่ห้าหน่วยก็ตำ ผู้เดียวก็กินบ่หมดเด้อจ้า มีพุ่มหนึ่งพี่น้อง บ่มีข้างมันดอกให้มันขึ้นให้มันเลื่อยขึ้นนำกอให้มันเลื่อยขึ้นกับต้นไม้ มาเบิ่งผักพี่น้องผัก ผักท่องเก่าหรือผักอีหยังล่ะพี่น้องนี่ชื่อหยัง แต่กี้ก็กินบ่เป็นดอกจ้า บาดนี้ลองกินเบิ่งแล้ว มันก็แซ่บอยู่เนาะเอามากินกับลาบกับก้อย เอามาปลูกไว้ให้เพื่อหมู่เพื่อพวกนำพี่น้องเพิ่นมายามก็เก็บ เจ้าของลำพังกินน่ะมันบ่เท่าใดดอกปลูกไว้ยามหมู่เพิ่นมาก็ได้เก็บฝาก ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งสองหนานกินนำบ่ทันดอกปลูกปลูก ปลูกท่อนไว้ท่อนไว้กะว่าสิกินหมดแล้วก็ปลูกไว้ ผักบุ้งซัวมันสิขึ้นมันก็นานอยู่เด้อพี่น้องกว่ามันสิขึ้น มันก็มันก็ขึ้นยากอยู่ผักบุ้งมันบ่ปลูกง่ายปานใดเด้อ นี่ล่ะพี่น้องบักอันแบล็คเบอร์รี่พี่น้องเก็บอยู่หัวนี่ล่ะอยู่ข้างสวนนี่ล่ะ รุ่นนี้ยังบ่ทันได้สุก อีกหัวหนึ่งมันสุกแล้วพี่น้องเก็บได้เต็มถาดนะ หมากไม้หมากตอกก็พอได้เก็บพอได้กินอยู่จ้า สวนบ่ใหญ่คือเพิ่นดอกปลูกหยังก็บ่บ่ได้หลายคือเพิ่นดอก ผักแอปเปิลต้นนี้ก็พอได้ตำอยู่พี่น้อง พอได้จิ้มแจ่วอยู่ แต่ต้นน้อยๆมันขึ้นใหม่น่ะมันเป็นเพลี้ยพี่น้องผู้ใดมียาดีบอกแน่ มันเป็นเพลี้ยเป็นหนอนเฮ็ดจั่งใดสิเอาหยังมาฆ่ามัน บักแตงน้อยพี่น้อง บักแตงน้อยกำลังขึ้น บักแตงกัวกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง มีอยู่จุ่มหนึ่งพอได้กิน พอได้เก็บกินกับป่นกับลาบ กำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วย กระเทียมเก็บได้ส่ำนี้ล่ะจ้า มันก็หัวใหญ่อยู่เด้อล่ะ
บักเมากำลังสุกพี่น้อง มาเด้อมาสั่วบักเมา เก็บบักเมา บ่หลายต้นดอก เอาพอได้กิน เนี่ย แดงเต็มเลย ยาระบายพี่น้อง ยาระบาย ต้นแอปเปิลกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันคือเป็นหน่วยแมงแนวนี้ ผู้ใดมีสวนแอปเปิลพี่น้องบอกสูตรแหน่เด้อเฮ็ดจั่งใดแมลง เบิ่งแหน่ แอปเปิลเป็นแมงแนวนี้สิเฮ็ดจั่งใด สิจัดการแนวใดเป็นโรคอิหยังแนวนี้แอปเปิลเป็นโรคแบบนี้ เนี่ยพี่น้อง มีแต่หน่วยแนวนี่ มันเป็นโรคเป็นเชื้อราบ่ เฮ็ดจั่งใดสิกำจัด สิฆ่าเชื้อราแนวใด เป็นหนอน เนี่ยพี่น้อง หมากแอปเปิลเป็น เป็นโรคเป็นเชื้อรา สิจำกัดแนวใด สิเอาหยังมาจำกัดมันแนวนี้ เอาหยังมาฆ่า ต้นน้อยน้อยนั่นดกดกแต่ว่าหน่วย หน่วยสิเป็นหน่วยเชื้อราพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดสิเอาหยังมาจำกัดมาฆ่า แหน่ แอปเปิลเป็นเชื้อรา เป็นโรค เป็นโรคอิหยังพี่น้องแนวนี้ สิเอายาหยังมาฆ่า
เนี่ยพี่น้อง มักโคลาบีปลูกไว้ก็พอได้ตำอยู่เด้อแก้ขัดพี่น้อง เวลาบ่ได้เข้าไปเมืองไทยไอ้บ่ได้เข้าไปในเมือง เมืองไทยเพิ่นว่า เมืองไทยก็แม่น บ่ได้เข้าไปในเมืองไปบ่ได้ไปซื้อหมักมะละกอเนาะก็ตำหมักอันนี้พี่น้อง บักเขือเทศกำลังสิสุก เนี่ยพี่น้องบักเขือเทศปลูกไว้จะใส่สลัด บักบวบพี่น้องบักบวบฝรั่งบักซุกินี่ มีสีเขียวสีเหลืองเด้อ ปลูกสองกอก็กินบ่หมดหน่วยดกดก เบิ่งบักเขือเทศหลายพันธุ์อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พันธุ์หน่วยใหญ่ๆนี่เอาไว้จะใส่อัน ไปจะใส่สลัด เอาไว้จะใส่อัน เป็นซอส เนี่ยพี่น้องสีเหลือง บักสีเหลืองกะแสบบักสีเขียวกะแสบพี่น้องมีสองสี เห็นสีมันงามก็เลยเอามาปลูก อันหน่วยใหญ่ๆจังสีบ่แสบดอกพี่น้องบักเขือเทศ แต่ว่าหันว่าอันมันได้เอามาปลูกแล้วเนาะ มันเป็นหน่วยให้กับบุญหัวแล้ว ผู้ลางคนเขาเจ้าปลูกหน่วยดกดกเจ้าของมันบ่ดก มองแล้วก็มองอีกเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดกคือของเพิ่น นี่ละจ้าสวนน้อย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าหวัดดีจ้า